สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี บอนสีนะครับ เอฟ ซี บอนสีสวนลุงกล้านะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ พฤหัสที่ ยี่สิบสาม เอ่อ เดือนมีนานะครับ ก็วันนี้ก็จะมีสวนลุงกล้าก็จะมีไม้มาแบ่งนะครับ ก็อยู่ประมาณสักสองถาดกว่าๆสามถาดนะครับ ก็เดี๋ยวมาไล่เรียงกันดูนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง มีอะไรกันบ้างนะครับ อ่า นะครับ ประมาณนี้ มีประมาณนี้ ก็ไม้เก่าๆนะครับ ราคาโดนๆนะครับ ราคาโดนใจนะครับ เป็นราคาที่รวมค่าจัดส่งก็น่าจะส่งให้ ลุงกล้าจะจัดส่งให้ภายในวัน วัน วัน วันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี้นะครับ แต่ว่าจัดส่งน่าจะเป็นวันเสาร์หรือวัน วันอาทิตย์นะครับ ประมาณวันอาทิตย์ดีกว่านะครับ ก็มาไล่เรียงกันดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มากันที่สามกระถางนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นณเมืองนนท์นะครับ ณเมืองนนท์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ณเมืองนนท์ด่างนะครับ ด่างทุกใบนะครับ ด่างทุกใบ อ่า นี่ก็ยังเล็กอยู่ แต่ว่าก็ด่างนะครับ ด่าง ด่างทุกใบนะครับ อ่า ณเมืองนนท์นะครับ เอาราคาที่รวมค่าจัดส่งเลยนะครับ ณเมืองนนท์นะครับ ณเมืองนนท์นะครับ ราคาที่รวมค่าจัดส่งนะครับ ก็กระถางที่หนึ่งนะครับ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง หนึ่ง สองนี้นะครับ ราคาที่รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ อ่า ราคาที่รวมค่าจัดส่งแล้วก็ สองร้อย บาทนะครับ สองร้อย บาท เพราะว่าต้นโตใบใหญ่แล้วนะครับ ใบใหญ่แล้ว อ่า ลองเทียบกับฝ่ามือดูนะครับ ก็ใหญ่แล้วนะครับ อ่า สองร้อย บาทนะครับ สองร้อย บาท รวมค่าจัดส่งกระถางนี้นะครับ กระถางนี้กระถางเล็กหน่อย ย่อมลงมาหน่อยก็ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท หนึ่งร้อยหกสิบ บาท อ่า อันนี้ สองร้อย บาท อันนี้กระถางที่สามนี้ก็ เอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท อ่า แล้วก็จะมีเจ้า เอ่อ บอนสีที่ชื่อว่าเทพสายรุ้งนะครับ อ่า เทพสายรุ้ง อันนี้ก็จะเป็นเหลืองเหลืองเหลืองแดงแดงนะครับ เหลืองเหลืองแดงแดง แล้วก็เหลืองอ่อนๆประมาณนี้นะครับ อ่า เขียวเขียวอ่อนๆประมาณนี้ กระถางนี้นะครับ กระถางนี้ก็อยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับ เทพสายรุ้ง อ่า มาที่ศิราหุ้มทอง โอ้โห หลอดใหม่กำลังสวยเลย หน้าแดงนะครับ หูเหลืองๆประมาณนี้เลย หูทองทองประมาณนี้เลยนะครับ ศิราหุ้มทองนะครับ ตามชื่อเขาเลยนะครับ ศิราหุ้มทอง ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ศิราหุ้มทอง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อ่า อันนี้ก็จะเป็นเจ้าเทพสายรุ้งเหมือนกันครับ เทพสายรุ้งกระถางนี้ก็เอาไปแค่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เทพสายรุ้ง หนึ่งร้อย บาท อ่า อันนี้ก็จะเป็นโอต้นโตมากเลยนะครับ เป็นไก่ฝรั่งนะครับ ไก่ฝรั่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อ่า ไก่ฝรั่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อ่า ฟอร์มกอก็อยู่ที่หกใบแล้วนะครับ อ่า หกใบแล้ว อันนี้ก็จะเป็นจอม จอม เอ่อ เอ่อ พรณพันธ์นะครับ พรณพันธ์ เดี๋ยวว่าจะพาขยายพันธุ์ใหม่นะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่ อ่ามาที่ต้นนี้ก็จะเป็นกระถางนี้ก็จะเป็น เงินหนานะครับเงินหนาอ่ามีต้นลูกแล้วนะครับมีต้นลูกแล้วเงินหนาอ่าเงินหนาก็เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งเงินหนาหนึ่งร้อยบาท แล้วก็กระถางนี้ก็จะเป็นมณีล้อมเพชรนะครับมณีล้อมเพชรแผงนะครับแผงแต่ว่าเขาด่างนะครับด่างทุกใบนะครับด่างทุกใบดูอ่า ด่างทุกใบมีห้าใบนะครับ ห้าใบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใบนะครับหกใบ หกใบอ่าหกใบมณีล้อมเพชรนะครับสองร้อยบาทอ่ะสองร้อยบาทมณีล้อมเพชรสองร้อยบาท ด่างสวยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นเจ้าเจ้าเมืองเกาะเกร็ดนะครับเมืองเกาะเกร็ดอ่าเมืองเกาะเกร็ดประมาณนี้เมืองเกาะเกร็ดอันนี้เป็นชิ้นผ่านะครับชิ้นผ่าอ่าชิ้นผ่านะครับเมืองเกาะเกร็ดก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอ่าแล้วก็จะมีหน่อเขาอ่าอันนี้หน่อเขานะครับหน่อเพิ่งแยกหน่อมานะครับอ่าก็จะใบใหม่ก็จะเหลืองมาเลยนะครับแล้วก็ใบแรกนี่ก็ฮาบสวยเม็ดสวยเลยนะครับ อ่ากระดูกแดงมาเลยนะครับกระดูกแดงมาเลยนี่ก้านแดงเลย นะครับอ่าเกาะเกร็ดอันนี้แยกหน่อนะครับเกาะเกร็ดแยกหน่อกระถางนี้ผมขอสองร้อยนะครับเกาะเกร็ดสองร้อยนะครับอ่าถ้าเป็นชิ้นผ่าก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าด่างเหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็จะมีนี่เจ้านี่ด่างด่างประมาณนี้เลยก็ก็ก็คือเจ้าเศรษฐีพันล้านนะครับเศรษฐีพันล้านนะครับอ่าตุมิตุมะนะครับก็เริ่มโตแล้วก็เอาไปเลี้ยงชมกันนะครับแต่ว่าด่างให้ด่างทุกใบเหมือนกัน อ่าราคาเดียวกันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอ่า แล้วก็นี่มีอีกสองกระถางก็คือเทพอักษรานะครับเทพอักษราสวยๆนะครับด่างสวยๆประมาณนี้เลยนะครับด่างสวยๆนะครับอ่าด่างสวยๆประมาณนี้เลยสองกระถางนะครับอ่ากระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับเทพอักษรานะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น บอลบอลเก่าบอลโบราณปีห้าสิบนะครับก็คือ มหาราชป้ายนะครับมหาราชป้ายนะครับมหาราชป้ายนะครับป้ายทุกใบนะครับสองร้อยบาทนะครับมหาราชป้ายสองร้อยบาทอ่าแล้วก็จะมีเจ้านี่ หนุมานประสานกายแยกหน่อมานะครับเพิ่งมีสองใบนะครับเพิ่งมีสองใบอ่าต้นโตก็สูงแล้วครับ หนุมานประสานกายก็ยังไงก็ถ้าชอบก็ลองโทรมาสอบถามได้นะครับสำหรับหนุมานประสานกายนะครับ อ่าแล้วก็กระถางนี้อ่ากระถางนี้ก็จะเป็นเจ้า สิริพรนะครับสิริพรนะครับสิริพรแต่ว่ากระถางนี้ผ่าแผงมาจากอัปสรสวรรค์นะครับอัปสรสวรรค์เป็นสิริพรนะครับสิริพร อ่ากระถางนี้ก็สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาท อ่า ศิรานักปราชญ์อ่าศิรานักปราชญ์ด่างเหลืองประมาณนี้เลยศิรานักปราชญ์ด่างเหลืองนะครับศิรานักปราชญ์ด่างเหลืองอย่างนี้ก็ เอาไปที่สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทอ่านางสุชาดานะครับนางสุชาดาอยู่ในตับพระพุทธประวัตินะครับนางสุชาดาเริ่มโดนแดดแล้วเริ่มเริ่มกัดสีแล้วนะครับเริ่มกัดสีแล้วเขาสีจะสีแดงขึ้นไปเข้มๆประมาณนี้เลยนะครับอ่าเรื่อยๆประมาณนี้เลยนางสุชาดานะครับนางสุชาดาก็ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอ่า แล้วก็จะมีนี่อสงไขยนะครับอสงไขยอสงไขยอสงไขยมีมีทั้งหมดอยู่สามกระถางนะครับอ่าไล่เรียงกันไปเลยนะครับกระถางที่หนึ่งนะครับกระถางที่สองแล้วก็กระถางที่สามอ่าสามกระถางนี้ราคาเดียวกันนะครับราคาเดียวกัน หนึ่งร้อยสี่สิบบาทรวมส่งหนึ่งร้อยสี่สิบบาทรวมส่งกระถางต้นโตแล้วนะครับโตแล้วนะครับกัดสีทั้งหมดแล้วนะครับกัดสีทั้งหมดแล้วอ่าสามารถเลี้ยงนอกเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับอ่าเลี้ยงนอกตู้บอนที่ผมเอามาทั้งหมดเนี่ย สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ทั้งหมดแล้วนะครับเลี้ยงนอกตู้ได้ทั้งหมดแล้วนะครับอ่า อ่าแล้วก็นี่ก็จะเป็นเอ่อ บอนสีที่ชื่อว่าพรหมพิมานนะครับพรหมพิมานกระถางนี้นะครับอ่ากระถางใหญ่นะครับกระถางใหญ่กระถางเอ่อหกแล้วนะครับหกแล้วไซส์ตั้งแม่นะครับไซส์ตั้งแม่อ่าป้ายประมาณนี้นะครับประมาณนี้เอ่อสำหรับกระถางใหญ่เนี่ยผมขอขายที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบบาทอ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วก็ส่วนกระถางนี้นะครับเป็นชิ้นผ่านะครับ อ่าราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทอ่าสำหรับกระถางนี้นะครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับไม้แยกหน่อนะครับไม้แยกหน่ออันนี้จะเป็นทรงกอเลยคุมกอเลยเนี่ย ทรงกอเลยมีทั้งหมดอยู่ห้า หก เจ็ดใบนะครับอ่ากระถางนี้นะครับเป็นไม้แยกหน่ออ่าไม้แยกหน่อก็เอ่อข้อดีก็คือเขาโตเร็วนะครับโตเร็วโตเร็วกว่าชิ้นผ่าพวกนี้นะครับชิ้นผ่าพวกนี้อันนี้ก็เอ่อ ชิ้นเอ่อ เป็นไม้แยกหน่อก็เอารูเอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบบาทอ่ะง่ายๆนะครับง่ายๆครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทพรหมพิมานนะครับพรหมพิมานอ้อลืมสองกระถางนี้ไปนะครับลืมสองกระถางนี้ไปก็คือเอ่อบอนสีที่ชื่อว่า <coughs> ผ่ามาจากดารานพรัตน์นะครับดารานพรัตน์แต่ว่าอันนี้เขาไม่ป้ายนะครับ หรือว่าจะป้ายไม่รู้นะครับอ่าอาจจะเป็นว่าไม่ป้ายก็คือจะเป็นทิพวารีนะครับทิพวารีทิพวารีก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับแล้วก็สิตระสิ <coughs> สิตามันเป็นบอนกราบนะครับอ่าอันนี้ใครจะดูต้นแม่นะครับลองทักมานะครับลองทักมานะครับทักมาส่วนส่วนเบอร์โทรติดต่อลุงก้าหรือว่า ไลน์ นะครับ Facebook เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงลุงก้าจะวางไว้ที่ใต้คลิปคลิปนี้นะครับสิมันตานะครับสองร้อยบาทนะครับเป็นบอนกราบที่สวยมากนะครับแล้วก็หา ไม่ค่อยมีใครทำนะครับสิมันตานะครับสิมันตานะครับลองลองดูนะครับแต่โตไปเขาสวยมากๆนะครับก็ประมาณนี้น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าวันนี้แล้วก็ล่างๆในคอนโดก็ยังเล็กอยู่อ่านี่ก็จะเป็นสาวนครชัยเอ่อศิลานักปราชญ์เหมือนกันด่างด่างเหลืองอย่างนี้เลยนะครับก็ ต้นเขายังเล็กอยู่ต้องรออีกนิดนึงรออีกนิดนึงคือลุงกล้าไม่ไม่ทันจริงๆนะครับเพราะโตไม่ทันจริงๆ อ่าโตไม่ทันแล้วก็ตอนนี้สวนที่ ที่เขาขายสวนใหญ่ๆก็เริ่ม เริ่มจะไม่มีดอกเอ่อต้นไม้เหมือนกันนะครับเริ่มจะไม่ค่อยมีต้นไม้เหมือนกันนะครับก็ อ่าก็จะมีประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับสำหรับคลิปคลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้ อ่าแล้วก็ตั้งแม่อ่าไซส์ตั้งแม่ก็จะมีนี่อ่าเทพสายลุงนะครับเทพสายลุงกระถางหกนะครับกระถางหกนะครับก็มีอยู่สองกระถางสามกระถางก็ ขายนะครับขายนะอ่าถ้าชอบนะครับราคาไม่แพงอ่ากระถางละ สามร้อยยี่สิบบาทรวมส่งนะครับอ่า ด่างสวยๆตั้งแม่อย่างนี้เลยกระถางหกนะครับกระถางหก สูงใหญ่เลยอ่าก็รวมส่งนะครับสามร้อยยี่สิบบาทนะครับอ่า อันนี้ก็เป็นณเมืองนนท์นะครับณเมืองนนท์อ่าณเมืองนนท์ก็เป็นหน่อนะครับเป็นหน่อณเมืองนนท์นะครับอ่า แล้วก็เรนูนครนะครับอ่าอันนี้ก็ยังเล็กอยู่ณเมืองนนท์นะครับ อ่าแล้วก็จะมีเจ้านี่บุษราคำนะครับบุษราคำด่าง อ่าแล้วก็ต้นนี้อ่า ต้นนี้ก็คือเป็นเพชรจอมทองนะครับแต่ว่าเขาไม่ไม่ยอมแดงสักทีหนึ่งนะครับก็ถ้าใครชอบนะครับก็เอาไปร้อยเดียวอ่าร้อยเดียวนะครับเพชรจอมทองนะครับไม่ป้าอ่าไม่ไม่ไม่ด่างชมพูนะครับแต่ว่าเขาก็มีใบ แดงๆประมาณนี้นะครับนี่อ่านั่นนี้ อ่าเอาไปร้อยเดียวรวมส่งไปเลยนะครับอ่า ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปคลิปนี้นะครับก็ น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับยังไงก็ลุงกล้าฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับศูนย์ เก้า ห้านะครับศูนย์ เก้า ห้านะครับสี่ หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้า สาม ห้า หนึ่งแล้วก็ส่วนคลิปหรือว่าเบอร์โทร Facebook ไลน์ เดี๋ยวลุงกล้าจะวางไว้ใต้คลิปคลิปนี้นะครับก็ยังไงก็ติดต่อลุงกล้านะครับสอบถามได้เราก็จะจัดส่งให้ภายในวันอาทิตย์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้านะครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้า สาม ห้า หนึ่ง ฝากบอนสีสวนลุงกล้าไว้ด้วยนะครับครับผม สำหรับคลิปคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับผมสวัสดีครับ